อ่ะ สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตลาดดอยปุยครับ
ฮะ
ฮะ
ที่ไหนนะ
ดอยปุย นี่
ต้องแปลภาษา
ที่นี้ยังทำหน้าเวอร์ด้วย
วันนี้รายการเธอเที่ยวไทยไงก็จะมาที่
เธอเที่ยวไทย เลิศมากเลย
พิธีกรสองคน
ก็เป็นดีกว่า นี่ครับผู้ช่วยผม
วันนี้รายการเธอเที่ยวไทยก็จะพามาเที่ยวที่ดอยปุยนะ บรรยากาศเลิศมาก
เดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูพ่อค้าแซ่บเราจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนกัน
ขายห้าสิบบาทถึงเอาวะ
บรรยากาศเย็นเหมือนบ้านเกิดมากเลย
ที่ไหนครับ
ตู้แช่สุจิ ตู้แช่สุจิ
เมืองอะไรวะ
ตู้แช่สุจิ
ไม่รู้จัก
อ่ะ
หมูกรอบครับมัวแต่คุยโทรศัพท์ ไปที่บ้านแม่เรียกหมูกรอบครับแม่ไม่เรียกชื่อ
ทำไมครับ
แม่ไม่เรียกชื่อแม่เรียกหมูกรอบหมูกรอบเหรอลูก
ทำไมทิ้งหมูกรอบไว้คนเดียวอะ
ทำไมทิ้งหมูกรอบไว้คนเดียวล่ะลูก นี่ก็เป็นย่านขายของสำหรับ ของแมวนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ต่างกับข้างล่างเท่าไหร่ ชาร์จชาร์จด้วย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มาดูบรรยากาศกันเฉยๆนะครับสนุกสนาน
เปิด
ไปไหนมาครับ เจ้าของครับ
เอามาตังครับ
ยังยังดีนะครับที่หาเจอนะครับ
เหนื่อยมากครับ เป็นไงครับที่นี่อากาศดีไหมฮะ
เยี่ยมครับเยี่ยม
เอ้ยมึงต้องถามกูไม่ใช่เหรอ
เยี่ยมครับ
กันชนกันชน
ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยปุยนะครับ นี่คือตลาดที่ไว้ขายของของ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ
ขายของขายของ
ตอนนี้
กลมกลมกลม
ทำไมวะ
ขายของครับ เชื่อมชา เขาบอกว่าอะไรว่าเชื่อมชา
รักดีรักดิ ผู้ช่วยตากล้อง
ฮะ
อ่า
นะครับร้านต่างๆก็จะมีอุปกรณ์ของตัวเองเช่นนี้ครับมีหน้าไม้ครับมีกระเป๋าของชาวแมวนะครับ
มีท่อ
มีหมวกนะหมวกเด็กแมวของเล่นเด็กแมวครับมีสร้อยครับส่วนมากจะเป็นสร้อยพวกสร้อยเงิน
ห้ามทิ้งเนอร์
แล้วทิ้งขยะเนอร์
ห้ามทิ้งเนอร์ตูมห้ามทิ้งเนอร์
โอ้ย
พี่ใส่ชุดถ่ายรูปวันที่
เราใช้เวลาในการเดินทางขึ้นมาถึงดอยปุยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับในการแวะดอยสุเทพเนี่ยประมาณสี่สิบนาที แล้วก็ขับรถเลยขึ้นไปดอยปุยครับเลยเลยดอยขึ้นไปเยอะเลยครับ
เด็กดอยนะครับเด็กดอยเด็กดอยหันหน้าไปข้างหน้าครับเด็กดอย
ขึ้นมาเป็นไงบ้างครับ
อ่าเด็กดอย
ขึ้นมาก็สวยครับ
สวยเลยครับ
ครับสวยมากครับแถวนี้ฮะ ขาวด้วยฮะ
อะไรขาว
ฟ้าท้องฟ้าครับ
ตลาดน่าเดินมาก
ทั้งสุด
แล้วนี่ถ่ายใคร
ไอ้กล้อง
กล้องไปไหนกล้อง
ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับตากล้อง
ตากล้องไม่ยอมมา
ตากล้องติดใจ ตากล้องติดใจ
ซูมแล้วซูมอีก
ตากล้องไม่ยอมตามมา
ผมไม่ได้กลับกรุงเทพ
เฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทางทางการเดิน
ออกเกียร์
ที่เขาบอกว่ายิ่งขึ้นไปยิ่งสูงฮะ
ซ้ายมือครับ
แน่นอนยิ่งขึ้นยิ่งสูงเนี่ย
ยิ่งหนาวครับ แต่ที่จริงแล้วยิ่งยิ่งสูงไม่ยิ่งหนาวครับยิ่งเหนื่อยครับ
ซ้ายมือนี่ไง
น้ำตกน้ำตก
เอาไปน้ำตกกันครับอ่าต่อไปเราจะเดินไปที่สวนดอกไม้ครับมีดอกฝิ่นเราอาจจะแวะดอกฝิ่นสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ทำอะไรครับ
มึนกันก่อน <laughs> ไปครับไปที่น้ำตกธรรมชาติครับเราตั้งน้ำตกนี้ว่า น้ำตกคกตำข้าวครับ
ฮะ
ไม่ใช่หรอก
ตอนเช้าเลย ตอนเช้า
ไอ้
ไม่ใช่ตอนเช้าอี
โอ้ย
งั้นผมก็ชนะดิ
แหมครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยโคตรครับ
ระยะทางกว่าจะมานี่สุดยอด
สุดยอดครับในตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ทางน้ำตกนะครับเราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ นี่คือน้ำตกนะครับ
นี่น้ำตก
นี่คือน้ำตกนะอะไรอะไรลุงช้าไงโอเคช้าอะไร
ไม่มีงานเลย
นี่คือแก๊ง อ่าไอ้นี่นะครับแก๊งอะไรนะเด็กเด็กเด็กแสบครับ
ฮะ
ถ่ายไม่ได้ต้องกดเอาออกก่อนกดวิดีโอออกก่อน
ไม่ถ่ายไงครับ
อ๋อ
record อย่างเดียว เรามาซึมซับบรรยากาศ มายากนะครับ
โอเยโอโอเย
แต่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 
โอเยโอเยโอโอเย
แต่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 
โอเยโอเย
ให้มันเหนื่อย
โอเยโอเยโอเย
เหนื่อยไม่เลิกร้อง
โอเค
เฮ้ย
แม่ปีนะ
เมื่อยเหมือนกันนะครับนี่ เมื่อยไหมครับคุณทานครับ
ธรรมดาครับเฉยๆครับ
เฉยๆครับ
ครับปกติปีนขึ้นเทือกเขาแอลป์เป็นปกติ
แอลเลยครับ
แอลป์
โอ้โห
L หรือ E L E L หรือเปล่า
ซื้อขาพี่แอลครับ
ครับ
นี่ถ้าหม่อมหม่อมเจ้าคุณหญิงแม่มารู้นะว่าขึ้นเขาลำบากขนาดนี้
เขาจะให้มาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เขาจะไม่ให้กลับบ้านแล้ว
โดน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 
ขอโทษครับขอโทษครับ
มัวแต่ถอยไงไม่ดู
เขาคงส่งคน
ผู้ช่วยตากล้องหายไง รอครับรอครับช่างกล้องรีบ
รีบอ่ะ
เป็นโปลิโอ
รู้สึกผมพวกผมมาจากมหาวิทยาลัยสัมภาษณ์ด้วย สัมภาษณ์ให้พี่สามีสัมภาษณ์
นี่ ขายรองเท้าเด็ก
คอสโบ
หน้าไม้ก็มี
double staff นี่ครับ อันนี้คือ arbalest นะครับบวก dex สองสองสล็อต ใช่ไหมครับ นี่ครับสังเกตครับอาราเลสเด็กสองสองสล็อต
เยี่ยมเลย
ใส่การ์ดเปล่า
ใส่เหมือง
ใส่การ์ดได้กี่ใบ
ใส่เหมือง
เอาเงินบาทเอาเงินบาท
เขามีแบงค์ร้อยครับ
ให้ไปแล้วห้าสิบนี่ไง
นี่เราทำอะไรกันครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
เพิ่งตื่น
ห้า
ใครมียี่สิบไหมครับ
นี่เป็น
บาท
นี่เป็นทางเข้าที่เราจะไปน้ำตกครับกลับไปดูดอกฝิ่นนะครับน้ำตกดอยปุยเห็นไหมฮะ
ทำอะไรครับ
เราก็ไปชมดอกไม้ครับช่วงนี้ดอกไม้จะยังไม่บานเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ถึงหน้าหน้าดอกไม้บานนะครับ แต่อยากชมดอกไม้บานต้องอยู่แถวตัวเมืองเชียงใหม่ครับดอกไม้บานทุกคืนครับ
อ่า ตอนนี้อะไรบานครับ
<laughs> ดอกฝิ่นบานครับ
โอเค
เฮ้ยถังขยะเจอแล้วครับ
นี่รักษาธรรมชาติ สุดยอด แหมวัยรุ่นรักษาธรรมชาติจริงๆเยี่ยมครับมีแดดหน่อยๆครับ
ตากล้องครับอากาศเป็นไงบ้างครับ
ถือว่าอากาศดีครับ นี่ครับ บัตรแก๊งเดียวกันครับ
นี่ครับ ครับเราเกือบไม่ได้เข้าแล้วนะครับ
แหมจะโดนจับไปแล้วครับ
เกือบโดนจับแล้วครับไม่ต้องมีอะไรมาก สิ่งของขายก็ตามหลายทางนะ
เครื่องสามสามไปครับ วันนี้พี่อ้นได้แต่เลขสาม
แพงไหมครับพลอย ต่ำสุดเท่าไหร่
เอาหัวสั้นหัวยาวได้ไหม
ตามสื่อใต้โต๊ะครับ
เดือนวันเกิดของพี่ของผมเนี่ย
เก็บเอาได้เลย
ถูกถูกอ่ะ
เชอร์มาน
ถูกก็เป็นไซส์นี้เม็ดหนึ่งแปดสิบนะคะไซส์ใหญ่
โอ้โหได้ยินนึกว่าแปดแสน
แปดสิบค่ะ
แปดสิบเหรอ
เกิดวันอะไรดูได้
เอาไหมต่างไหม
คือจะได้เสริมไปด้วยค่ะ
เกิดวันศุกร์
ไป
วันศุกร์เสริมได้หลายอย่างเสริมทรัพย์ก็เป็นโกเมนสีส้ม
โถ่ พี่ยาวทุกเม็ดเลยนะพี่
อันหน้าก็พลอยขาว
ทำไมวันศุกร์ต้องสีส้มอ่ะ
เอาซับก็ได้ครับไหนก็เมนอ่ะ
สีม่วง
ใช่เหรอ
สีม่วงครับ
สีส้มตรงไหน
สีม่วงชาวเกย์โกเมน
เออเหมือนสีแดงเลย
สีแดงเป็นตัวนี้ค่ะ
นั่นเออทับทิม
อ๋อ
ตัวนี้ทับทิมตัวนี้โกเมน
แล้วทำไมพี่เต้ต้องมาเปิดเกิดวันเดียวกับเรา
แปดสิบบาทแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ใส่อะไรบ้างอ่ะ
ตัวนี้เสริมทรัพย์เลย
แล้วงานอะงานอะงานอันไหนไม่มีอายุยืน
อุตสาหะ
เอาอันนาดก็ได้อันนาดเป็นพลอยขาวสีขาวใช่ไหม
เอาหน้าละสวย
เจริญมาก
หน้าสีขาวถึงว่า ไม่ตามมหานิยมป่ะ
เอาเอาซับดีกว่ากูอะตอนนี้ซับ
ตัวนี้เลยค่ะ
ซับเม็ดหนึ่งมันเล็กไปเปล่าเม็ดใหญ่นะ
ไม่สนใจเหรอครับ
ไปเราไป
ไปเราไป
เราจะไปก่อน
นั่งเฉย
Adventure
เฉยๆครับเรา บุคคลโสดไม่รู้จะซื้อไปให้ใครดี
ใช่ครับผมผมคนมีแฟนแต่ผมไม่รู้จะ ผมไม่มีตังค์นะครับ
นี่มาผจญภัยไปกับเรา
นะครับ
ไปกับ
ๆไปกับ
อาร์ตนาเกเตอร์
Alligator Alligator
อาริเกต
ตอนนี้ทางเดิน
Alligator
ลาดชันมาก alligator ไม่เอาครับกลัว
Alligator ครับนี่ครับจะเห็น แท่งไม้ครับ ไม่ทราบว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะครับ
เหมือนจะโม่ข้าวนะครับ
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับ
เหมือนจะโม่ข้าวนะครับปุณครับ
ครับ กระจกหน่อยนึง มีการค้าขาย ชุดนี้
โอ้ ทางเดินค่อนข้างลาดลาดชันนะครับ
อืมโอ้โหข้างล่าง
ทำเสียงสารคดีเปล่า
นี่ดูต้นไผ่ครับ
โอ้โหต้นไผ่ใหญ่มาก
ต้นไผ่ใหญ่มาก
โอ้ต้นไผ่ให้ตายสิต้นไผ่นี่มันใหญ่จริงๆเลยอ่ะ โอ้ยนายต้นไผ่นี่มันใหญ่จริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้ซาร่า
ให้ตายสิ เราจะเดินทางไปตรงไหนเนี่ยทางลงก็ลาดชันเหลือเกินเนี่ย
เราจะลง
โอ้พระเจ้า
ไปเรื่อยๆนั่นครับ
ให้ตายสิพระเจ้าทางลงนี่มัน
จุดชมวิว
นี่มันสวยงามมากดูต้นสนนั่นสิโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเฮ้อ
นี่ครับสองคนครับคู่ขา
ให้ตายสินายดูต้นสนต้นนั้นสิ ดูโอ้โห
โอ้
ต้นนี้นี่มันเรื่องทวายไลท์หรือเปล่าเนี่ย
นึกว่าซีซ่าที่ปีนขึ้นไปตอนจบ
สุดยอด
ใหญ่มาก
พี่ เราว่า
มันดอกฝิ่นไหมดอกฝิ่น
เดี๋ยว เราเปิดจองก็ดีแล้วให้ตายสิต้นนี้มันใหญ่จริงๆเลยเนี่ย
โอ้ พระเจ้าโอ้พระสงฆ์
โอ้ โอ้พระสงฆ์
ท่านผู้ชมครับเชื่อหรือไม่ว่าฉันว่าดอกนี้มัน
ฉันว่าดอก
มันสวยงามมากๆข้างหน้านะครับต้องระวังฝูงไฮยีน่ามันเป็นที่ทำมาหากินของฝูงไฮยีน่าเหล่านั้น
ฉันว่าสีนี่มันสวยจริงๆ
โอ้
ยุคนี้ ยุคของเกษตรอินทรีย์
ข้างหน้ามีเด็กน้อยคนนึง
ผิดเรื่อง
ต้องมาก่อน ยุคของเกษตรอินทรีย์
ให้ตายสิพระเจ้านี่มันสวยจริงๆเลย
ให้ตายสิ เราเจอไฮยีน่าน้อยหนึ่งตัว
ไง
เยี่ยมมากๆเลย
เออ
วิสวยจังเลยอะดอกเนี้ย
มาคนเดียวตลอด
ตากล้องรบกวนถ่ายให้หน่อยสิครับ
ได้ครับเป็นตากล้องแล้ว
สวยจริงๆดอกเนี้ย
มาครับ
เนี่ยสวยอะสีม่วงสวยมากเลยอะ
มาคนเดียว